ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีนะคะ FC ทางช่องธาดาพารวยสวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะมาพ้อกันอีกแล้วค่ะ ค่ำๆบรรลักคลิปนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีน้องๆเพื่อนๆนะคะทุกท่านเลยค่ะสวัสดีนะคะ วันนี้ได้เลขดีเลขเด็ดมาบอกน้องๆอีกแล้วค่ะน้องๆค่ะ เตรียมสมุดปากกาจดนะคะน้องๆค่ะ มีแต่หนังสือสมุดเยอะแยะเลยค่ะ สวัสดีนะคะน้องๆมีชุด3ตัว2ชุดแล้วก็มีชุด2ตัวนะคะ งวด1ตุลานะคะน้องๆค่ะ งวด1ตุลา2566ค่ะ ชุด3ตัวบนนะคะน้องๆ แล้วก็ชุด2ตัวขอบคุณน้องๆและทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมให้ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ที่เข้ามาชมคลิปให้นะคะขอบคุณมากเลยค่ะ ขอบคุณน้องๆทุกท่านเลยที่เข้ามาดูคลิป ดูโฆษณาให้ขอบคุณหลายๆจ้า วันนี้ทางช่องก็ได้ชุด3ตัวมาบอกน้องๆเผื่อน้องๆชอบนะคะ ให้น้องไว้ไปเสี่ยงซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลไว้ค่ะ ทางช่องได้มาก็มาลงให้น้องๆค่ะวันละคลิปวันละครั้งนี่เลยค่ะ <coughs> ชุด3ตัวบนมี4 6 7นะคะน้องๆค่ะ4 6 7 4 6 7แล้วก็280น้องๆชอบก็หาฉลากไว้เลยนะคะฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ4 6 7 280ค่ะน้องๆค่ะ ทางช่องได้มาก็มานำเสนอให้น้องๆเผื่อน้องๆชอบ และน้องๆเอาไปเสี่ยงซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะน้องๆค่ะ ทางช่องก็มาจัดทำเป็นแนวทางนะคะ เป็นแนวทางนะคะน้องๆคะเป็นแนวทางการไปเสี่ยงซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลค่ะ ได้มาก็มานำเสนอไว้เผื่อน้องๆชอบ ชุด3ตัว ให้น้องๆดูนะคะ4 6 7นะคะน้องๆคะ3ตัว4 6 7 280ค่ะ ทางช่องได้มาก็มานำเสนอให้น้องๆเผื่อน้องๆชอบนะคะและน้องๆก็ ไปหาซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลไว้เลยค่ะ ทางช่องสนับสนุนฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะน้องๆคะ เลขก็มีเข้ามีหลุดนะคะเพราะเป็นเลขคำนวณนะคะน้องๆคะ ขอบคุณน้องๆและเพื่อนๆทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมให้ เป็นกำลังใจให้ทั้งช่องมากเลยค่ะขอบคุณหลายๆนะคะ ที่ไม่ทิ้งกันมาดูคลิปมาดูโฆษณาให้ก็ขอบคุณมากเลยค่ะน้องๆค่ะ ฝนก็ตกหนักมากเลยค่ะเพื่อนๆค่ะวันนี้ตกแรงเลยแหละ ตกหนักจน ตกหนักมากเลยวันนี้ฝนน่ะ ท่วมถนนหนทางหมดเลย อันนี้มีชุด2ตัวด้วยนะคะน้องๆเดี๋ยวค่อยเอานะ ให้น้องๆจดไว้นะคะเมื่อกี้ค่ะ3ตัวบน4 6 7 280นะคะซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลไว้เลยนะ4 6 7แล้วก็280ค่ะ ทางช่องได้มาก็รีบมาลงให้น้องๆเผื่อน้องๆชอบค่ะและก็มีชุด2ตัวนะคะ ใช้เป็นหน่อยสิ ชุด2ตัว มี6 7นะคะน้องๆดูนะคะ2ตัว6 7 8 7 1 6แล้วก็26นะคะ เป็นชุด2ตัวล่างของฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะน้องๆค่ะ น้องๆชอบก็หาซื้อไว้เลยค่ะ ได้มาก็มานำเสนอให้น้องๆไว้เผื่อน้องๆชอบนะคะ ทางช่องก็มานำเสนอให้น้องๆไว้ไปเสี่ยงซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ น้องๆชอบก็หาซื้อไว้ค่ะไม่ชอบก็ผ่านนะคะเพราะตัวเลข ได้มาก็ ซื้อกลับไปกลับมาเนาะเยอะเหมือนกัน น้องๆชอบชุดไหนก็หาซื้อไว้ค่ะไม่ชอบก็ผ่านนะคะ ทางช่องได้มาก็มานำเสนอไว้ให้น้องๆไว้ไปเสี่ยงซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลค่ะ เป็นแนวทางนะคะน้องๆค่ะย้ำเป็นแนวทางค่ะ ขอบคุณน้องๆและเพื่อนๆทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมให้ขอบคุณมากเลยค่ะ ผู้ติดตามก็เพิ่มขึ้น ยอดดูก็เพิ่มขึ้นก็ขอบคุณมากเลยที่น้องๆและเพื่อนๆไม่ทิ้งกันนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ ขอบคุณน้องๆทุกท่านเลย แล้วก็เพื่อนๆทุกท่านเลย ที่มาดูคลิปให้แล้วก็ดูโฆษณาให้อย่าลืมนะคะ กดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะ กดไลค์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ทางช่องในเด้อค่ะน้องๆค่ะ ป้าก็จะได้หาเลขหาหวยมาบอกน้องๆอีกค่ะ อย่าลืมเด้อค่ะงวดนี้พลาดไม่ได้นะ 6 7 8 7 1 6 2 6 นะคะ ชุด2ตัวล่าง เลขสวยมากเลยค่ะ ไม่แน่นะคะ ออกให้มาเราก็มีเงินใช้กัน ขอบคุณน้องๆเพื่อนๆเด้อค่ะ ขอบคุณมากๆเลยที่เขามารับชมให้ขอบคุณมาก อย่าลืมนะคะ ดูโฆษณาให้จบให้ด้วยนะ แล้วก็กดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ น้องๆค่ะ เพื่อนๆค่ะ ขอบคุณมากเลยที่เข้ามารับชมให้เป็นกำลังใจ ขอบคุณหลายๆค่ะ ให้น้องๆดูอีกรอบนะคะ ค่ะ จุด2ตัว ลองดูนะคะ 2ตัว 3ตัว น้องๆชอบชุดไหนก็หาซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลไว้เลยค่ะ ทางช่องก็มานำเสนอให้ไว้เป็นเพียงแนวทางเผื่อน้องๆไปเสี่ยงซื้อ ฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ น้องๆค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่น้องๆเข้ามารับชมให้ขอบคุณมากๆเลยแหละ ขอบคุณจากใจเลยนะคะ น้องๆค่ะ ทางช่องก็มีแค่นี้นะคะ น้องๆ เดี๋ยวเจอกันอีกคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ